สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชิราทองธรรมา นักเรียนชั้นม .5/8 เลขที่ 11 โรงเรียนเซกา วันนี้จะมาสาธิตวิธีการพันผ้ายืดค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อเกิดการบาดเจ็บจากกระดูกหัก หรือมีบาดแผลตามอวัยวะต่างๆ ของร่างกาย การพันผ้าก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ใช้ในการปฐมพยาบาล เพื่อร่วมกับการดามอวัยวะที่หัก หรือพันแผลก่อนนำส่งโรงพยาบาล ชนิดของผ้าพันแผลที่ใช้คือผ้าพันแผลชนิดม้วน แบ่งเป็นชนิดธรรมดาและชนิดผ้ายืด ซึ่งชนิดผ้ายืดจะมีความยืดหยุ่นได้ดีกว่า มีขนาดแตกต่างกัน โดยมีความกว้าง 1-6 นิ้ว การเลือกใช้จะขึ้นอยู่กับขนาดของอวัยวะที่บาดเจ็บ การพันผ้าพันแผลมี 3 ชนิด คือ Circular Turn Spiral Turn และ Figure of Eight Turn Circular Turn การพันรอบหรือพันเป็นวงกลม เป็นการพันรอบที่ใช้กับส่วนที่เป็นวงกลม และมักใช้เป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบของการพันผ้าพันแผลชนิดม้วนลักษณะอื่นๆ Spiral Turn การพันเกลียว เป็นการพันที่นิยมใช้พันอวัยวะที่ยาว เช่น ต้นแขน ต้นขา และหน้าแข้ง วิธีการพันแบบ Spiral จะมี 2 วิธีคือ การพันแบบ Spiral ธรรมดา คือจะพันแบบ Circular Turn 2 รอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าคลายตัว จากนั้นพันเกลียวลงมาจนถึงข้อมือ และเหลือผ้าไว้ประมาณหนึ่ง พัน Circular Turn 2 รอบ และพับเก็บโดยการพับเป็นสามเหลี่ยม และใช้ตัวกัดติดเพื่อยึดผ้า และอีกวิธีหนึ่งคือการพันแบบ Spiral Reverse หรือการพันเป็นเกลียวชนิดพับทบ นิยมใช้พันแขน ขา เพื่อให้เกิดความแน่นหนามั่นคง ซึ่งการพันแบบนี้จะแน่นหนากว่าการพันแบบเกลียวธรรมดา วิธีการคือพันแบบ Circular Turn 2 รอบบริเวณข้อมือ จากนั้นพันเฉียงขึ้นแล้วพับทบให้มีขนาดเหลื่อมกัน 2 ใน 3 ของผ้า พันขึ้นไปทางต้นแขนจนเหลือผ้าประมาณหนึ่ง จากนั้นพัน Circular Turn 2 รอบและพับเก็บ โดยการพับเก็บเป็นสามเหลี่ยม และใช้ตัวกัดติด วิธีการพันแบบ Figure of Eight Turn หรือการพันรูปเลข 8 นิยมใช้พันอวัยวะที่เป็นข้อ เช่น ข้อมือ ข้อเท้า ข้อศอก เป็นการพันเพื่อพยุงและให้ข้อพับสามารถเคลื่อนไหว งอ พับได้ตามปกติ วิธีการพันคือ พันแบบ Circular Turn 2 รอบ จากนั้นพันเฉียงขึ้นไปทางด้านบนของข้อเป็นเลข 8 พันทบกันจนเหลือผ้าประมาณหนึ่ง จากนั้นพันแบบ Circular Turn 2 รอบและพับเก็บ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ